หวัดดี วันนี้ก็มาอยู่ที่ นี่อีกแล้ว In the park อันนี้มันคือ vanilla milk Vanilla milk ก็จะหลุดคำมาเองนะ ครับเลียนแบบผู้เสพ เสพมากแล้วสั่น